นี่เลยครับพี่น้องน้ำหวานครับผม น่าจะได้หลายกิโลอยู่ครับผม ครับสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมก็วันนี้ผมก็ออกมายามเช้าครับผม มาหอกมาหาผึ้งแล้วก็มาตีผึ้งกันด้วยครับพี่น้องไม่รู้ว่า จะยังมีอยู่อีกไหมครับผมไม้ต่ำๆที่เจอไว้นะผม เพราะเมื่อตะกี้รังแรกนะผมกะว่าจะลงตีที่ริมถนนแต่ว่า มีช้างมันอยู่ข้างรังผึ้งนะผมผมไม่สามารถเข้าไปตีได้เพราะว่าเดี๋ยวเวลาผึ้งมันไปต่อยช้างนี่เป็นเรื่องครับพี่น้อง เลยไม่ตีครับผมรังแรกก็เลยเข้ามาขับรถมาครับผม ไปจะมาไปตีอีกรังนึงครับท่านผู้ชมครับผมก็ ตอนนี้ก็ อากาศยามเช้าผมก็ประมาณแปดโมงครึ่งครับผมแปดโมงเช้านะผม ก็ดูบรรยากาศนะผมจากนี่ครับพี่น้องดูครับผม ใบไม้อะไรยังเปียกอยู่น้ำค้างก็ยังเปียกอยู่นะผม เดี๋ยวเราก็จะไป เดินตามสายห้วยไปนะผมสายห้วยสายนี้นะครับ ไปดูว่าผึ้งที่ผมเจอไว้จะยังมีอยู่อีกหรือเปล่าผมเจอไว้สองรังนะผมแต่ว่าจะมาตีแค่รังเดียวผมจะตีแค่รังที่ต่ำนะผมเพราะรังที่สูงมันอยู่กิ่งโหดกิ่งเสียงมากเลยไม่เอานะผม ไปครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับผมตอนนี้ก็เข้ามาถึงรังผึ้งแล้วผมผึ้งก็รังใหญ่แล้วผม ดูตามเองครับผม นี่ครับพี่น้อง ตามนิดเดียวครับผมผึ้งกูต้อง ใส่ด้วยฟันแล้ว นี่ครับผมดูครับ อาจจะมีสั่นนิดนึงครับพี่น้อง โอเคครับผมให้ฟันโดนตัวพอ เรามาดูก้นหัวน้ำกันดีกว่าครับพี่น้อง อืม บอกดูก้นหัวน้ำสักนิดนะครับผม อืม ไม่รู้จะมีอะไรบ้างไหมแต่เกสรมีครับผม น้ำหวานก็มีครับผมเดี๋ยวไม่รู้จะมีเยอะไหมนะตัวสวยมาก สวยมากเลยครับพี่น้องตัว มันก็ใช้ได้ อาจจะทำไม่ไปถึงรอบแรกที่ตัดนะผมรอบแรกได้ไปนิดเดียวเองครับผมได้ประมาณหนึ่งเบนครับผม รอบนี้น่าจะได้เยอะฝ่านะครับผม โอเคครับ หามุมกล้องดีๆให้พี่น้องได้ชมครับผม เกสรครับพี่น้องน้ำหวานด้วย มัดรังนะครับผม เผื่อรังจะขาด นี่เลยครับพี่น้องน้ำหวานครับผม น่าจะได้หลายกิโลอยู่ครับผม โอ้ ก้อนแรกครับผม ประมาณสองสามขวดโอ่ง ก้อนที่สองครับสวยๆครับ ภารกิจอย่างนี้นะครับพี่น้องครับผมก็ได้น้ำหวานมาประมาณ ห้ากิโลครับผมน้ำหวานครับผมน้ำหวานล้วนๆนะครับ ดูครับผม ประมาณห้ากิโลครับผม แล้วเราก็สี่ขวดโอ่งนะครับพี่น้อง ส่วนนี่ผมก็จะเหลือไว้นะครับ เราค่อยมาลุ้นกันอีกสักรอบว่าจะอยู่หรือว่ายังไงครับผม เดี๋ยวต้องตัดรังออกสักนิดนะผมเพราะว่า กลัวมันจะกัด น้ำหนักมันจะพยุงจากก้อนน้ำหวานเยอะ ไม่รู้ว่าจะอยู่ไหมนะผม โอเคครับ รายการนี้ก็ดีนะครับพี่น้องนี่ครับผม ก็ลากันไปเพียงเท่านี้ครับผม ก็หากท่านใดชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับพี่น้อง โอ้ คลิปนี้ก็ปามาตีผึ้งต่ำๆที่เจอไว้ครับผมส่วนรังอีกรังนึงก็ สูงผมจะไม่ตีนะผมเพราะว่าอันตรายครับผมต้องมาสองคน รังนี้ต่ำมาคนเดียวได้ครับพี่น้อง ก็ฝากติดตามเพจพรานไลท์ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับผมก็หากท่านใดสนใจน้ำผึ้งหรือว่าเกสรผึ้งตัวอ่อนผึ้งก็ สามารถเข้ามาสั่งซื้อได้ทางเพจพรานไลท์นะครับผม คลิปนี้ก็ปิดแล้วนะครับผมลาไปเพียงเท่านี้ครับน้ำหวานก้อนสวยๆนะครับผมนี่ สองก้อนนะผม สวัสดีครับผม